ถ้านั่งปืนมันก็บ่ม่วนแล้วมันปวดแข้งปวดขานั่งปืน แต่ถ้านั่ง
มันมาได้เอฟเป็น ได้อยู่นะเนี่ย
อืม
มือใหม่มือใหม่ นี่อุตส่าห์เอานะขาดแล้ว ทำงานไปบน
มันเป็นแบบที่เขาทำนะนั่งคุโตะ
อ้ายก็เอาโต๊ะให้มาตายขาเหรอ
อืม ถ้านั่งปืนมันก็บ่ม่วนแล้วมันปวดแข้งปวดขานั่งปืน แต่ถ้านั่ง
มันมาได้เอฟเป็น นี่อุตส่าห์เอานะขาดแล้ว ฝนก็ตกเนาะ แต่ว่ามี ฝนก็ตกเนาะ แต่ว่ามี ถ้ามีไฟเหรอ นี่อุตส่าห์เอานะขาดแล้ว อ้ายก็เอาโต๊ะให้มาตายขาเหรอ
อืม ถ้านั่งปืนมันก็บ่ม่วนแล้วมันปวดแข้งปวดขานั่งปืน แต่ถ้านั่ง
มันมาได้เอฟเป็น มีคนสบายอยู่หมู่ ซีรีมุยขุยแมมอะซีรีแมมขุยมุย นอนงอก็งอ มือใหม่มือใหม่
นั่งสบายแล้วปูนแบบนี้หมูเป็น
นี่อุตส่าห์เอานะขาดแล้ว มันไว้กัน ดูดำปื้อปื้อเลย
ทำไมถึงดำ
ผ้าหรือเปล่าเดี๋ยวถอดผ้าแล้วก็ต้องเอาเตียนเคลือบ แต่ ฝนก็ตกเนาะ แต่ว่ามี อ้ายก็เอาโต๊ะให้มาตายขาเหรอ
ถ้านั่งปืนมันก็มาม่วนแหละมันปวดแข้งปวดขานั่งปืน แต่ถ้า
มันมาได้เอ๊ะเป็น ได้อยู่นะเนี่ย ฝนก็ตกเนาะ แต่ว่ามี มือใหม่มือใหม่ ได้อยู่นะเนี่ย ถ้ามีไฟเหรอ ได้อยู่นะเนี่ย
นั่งสบายแล้วปูนกับหมูเป็น
สบายนะแม่นๆ อ้ายก็เอาโต๊ะให้มาตายขาเหรอ
ถ้านั่งปืนมันก็มาม่วนแหละมันปวดแข้งปวดขานั่งปืน แต่ถ้า
มันมาได้เอ๊ะเป็น
จะโยกตัวไปมาไปมามันได้นั่งปืนนั่งอย่างปืนเพราะว่านั่งโคตรไหว
ปจากับมันคนละรูปแบบกันเหรอ
เป็น
ตัวเองมันตัวน้องแอเนี่ย
จะโยกตัวไปมาไปมามันได้นั่งปืน
ทำงานไปบน
มันเป็นแบบที่เขาทำนะนั่งโคตรไหว
นี่อุตส่าห์เอานะขาดแล้ว นี่อุตส่าห์เอานะขาดแล้ว
นั่งอย่างคุณ เพราะว่านั่งขดถวาย
ก็จากะมันคนละรูปแบบกั๋นลอ ตั๋วเองมันตั๋วน้องแอ้เนี่ย
นั่งอย่างคุณ เพราะว่านั่งขดถวาย
ก็จากะมันคนละรูปแบบกั๋นลอ ตั๋วเองมันตั๋วน้องแอ้เนี่ย มีคนสบายอยู่หนึ่ง ซีรีมุย ขุยแมม อะ ซีรีแมม ขุยมุย นอนงอก็งอง สบายนะแม่ม ฝนก็ตกเนาะ แต่ว่ามีคนสบายอยู่หนึ่ง ซีรีมุย ขุยแมม อะ ซีรีแมม ขุยมุย นอนงอก็งอ
นั่งสบายแล้วปูนก็หมูไปนั่งอย่างปูน เพราะว่านั่งขดถวาย
ก็จากะมันคนละรูปแบบกั๋นลอ ตั๋วเองมันตั๋วน้องแอ้เนี่ย
จะโยกตั๋วไปมาไปมาบ่ได้ นั่งปูน นั่งสบายแล้วปูนก็หมูไป จะโยกตั๋วไปมาไปมาบ่ได้ นั่งปูน
ถ้ามีไฟเหรอ
นั่งอย่างคุณเขาพนั่งคดตะหวาย
ปจากับมันคนละรูปแบบกันเหรอ
เป็น
ตัวเองมันตัวน้องแอเนี่ย
นั่งกับปืนนั่นไม่ได้ดิ้น
มือใหม่มือใหม่ ถ้ามีไฟเหรอ ทำงานไปบน
มันเป็นแบบที่เขาทำนะนั่งคดตะหวาย